สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะขอต้อนรับท่านเข้าสู่รายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือค่ะ ในตอนนี้ดิฉันจะขอแนะนำโครงการพัฒนากี่ทอผ้ากึ่งอัตโนมัติ ควบคุมด้วยคอมพิวเตอร์สำหรับวิสาหกิจชุมชนนะคะ โดยอาจารย์เผ่าภิญโญฉิมพะเนาว์ค่ะ จากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตภาคพายัพนะคะ ซึ่งเป็นหนึ่งโครงการที่ได้รับทุนสนับสนุนการวิจัยจากฝ่าย n e c t e c h สวทช เครือข่ายภาคเหนือค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับผม
อาจารย์คะที่มาของโครงการนี้เป็นยังไงคะ
ก็จากการที่เราได้ออกไปพบปะกับชาวบ้านนะครับผู้ผลิตผ้าทอมือเนี่ยเพราะว่าเขามีปัญหาเรื่องของลวดลายผ้าที่ซ้ำกัน
ค่ะ
แล้วก็คล้ายกันกับกลุ่มอื่นๆนะครับทำให้มีปัญหาเรื่องของการตลาด
อืม
ก็จึงมีความต้องการที่จะพัฒนาลวดลายเนี่ยให้มีความหลากหลายแตกต่างกัน แล้วเราก็ลงไปดูปัญหาว่าทำอย่างไรเนี่ยเขาถึงจะมีลวดลายผ้าที่แตกต่างกันได้ ก็พบว่าเราจำเป็นจะต้องพัฒนากี่ทอผ้าของเขาเนี่ยให้มีเทคโนโลยีที่ดีขึ้นนะครับ
ค่ะ
ก็เป็นที่มาของโครงการนี้ครับผม
ค่ะ ค่ะ แล้วระบบการทำงานล่ะคะหลักการทำงานของระบบโครงการนี้เป็นยังไงคะ
อ๋อ ครับผม ก็คือเราจะเริ่มต้นจากการออกแบบด้วยคอมพิวเตอร์ก่อนนะครับ
อืมค่ะ
แล้วก็จะส่งสัญญาณไปที่ตัว controller ซึ่งจะติดตั้งอยู่บนกี่ทอผ้า
ค่ะ
ซึ่งตรงเนี้ยจะช่วยยกตะกอให้กับชาวบ้านเขานะฮะทำให้ชาวบ้านเขาไม่จำเป็นต้องจำการยกตะกอที่มากมายนะครับ
อืม
โดยตอนแรกเนี่ยเราคิดว่าเราจะทำการผลิตกี่ทอผ้าที่มีจำนวนประมาณ8ตะกอก่อนนะครับ
ค่ะ
ซึ่งก็ทำให้ชาวบ้านเขาได้ลวดลายผ้าที่หลากหลายมากขึ้น จากแต่เดิมก็ใช้เพียงแค่2-4ตะกอเท่านั้นเองครับผม
ค่ะนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณอาจารย์เผ่าภิญโญฉิมพะเนาว์นะคะจากมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลล้านนาวิทยาเขตภาคพายัพค่ะขอบคุณค่ะอาจารย์คะ
ครับขอบคุณครับ
แล้วพบกันใหม่นะคะกับรายการเปิดโลกวิทยาศาสตร์กับสวทชเครือข่ายภาคเหนือได้ในครั้งต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ